ก่อนการรับชมโปรดกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เรามาตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของ เที่ยวปันสุขนะครับของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มี 3 แพ็กเกจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าแพ็กเกจกระตุ้นไทยเที่ยวไทยเที่ยวปันสุข กำลังใจเราไปเที่ยวกันนะครับทุ่ม 20,000 ล้านนะ สนับสนุนเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางท่องเที่ยวช่วงเดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมนี้นะครับ จ่อชงคณะรัฐมนตรีไฟเขียว 16 มิถุนายนนี้ ก็คือเป็นข่าวที่นะครับ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.เปิดเผยกับ แหล่งข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการหารือร่วมกับกระทรวงการคลัง และสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์นะครับถึงมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะคือไทยเที่ยวไทยนะครับได้ข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการเที่ยวปันสุข รัฐจะใช้งบประมาณราว 20,000 ล้านบาทนะเพื่อสนับสนุนเงินให้คนเดินทางท่องเที่ยวและช่วยเหลือผู้ประกอบการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากธุรกิจและปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับโดย 3 แพ็กเกจที่จะออกมากระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วง 4 เดือนนะคือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมนี้ ซึ่งทั้ง 3 แพ็กเกจจะประกอบไปด้วย 1 ก็คือแพ็กเกจกำลังใจที่ตอบแทนผู้ปฏิบัติหน้าที่แนวหน้าในการรับมือโควิด -19 เช่นพี่น้องอสมใช่ไหมครับแล้วก็เจ้าที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่ารพสต.รวมจำนวนตั้ง 1.2 ล้านคนนะ ด้วยการสนับสนุนงบศึกษาดูงานอบรมสัมมนาผ่านผู้ประกอบการนำเที่ยวในประเทศเช่นบริษัททัวร์นะรถเช่าใช้งบประมาณ 2,400 ล้านบาทหรือรัฐบาลจะจ่ายเงินให้ 2,000 บาทต่อคนซึ่งสามารถซื้อแพ็กเกจผ่านบริษัทนำเที่ยวในพื้นที่โดยรัฐสนับสนุนเงินให้ 100% นะครับแล้วก็แพ็กเกจที่ 2 ก็คือเราไปเที่ยวกันนะครับช่วยเหลือโรงแรมและที่พักที่ถูกต้องตามกฎหมาย โดยเป็นระบบร่วมกันจ่ายหรือว่า co-payment นะครับระหว่างนักท่องเที่ยวกับรัฐบาลเป้าหมาย ก็คือห้องพัก 5 ล้านห้องซึ่งรัฐบาลจะช่วยจ่าย 40% ของค่าห้องพักตามราคาจริงพักไม่เกิน 5 วันนะต่อ 1 คนและไม่เกิน 3,000 บาทต่อคน โดยผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ต้องเป็นคนไทยอายุ 20 ปีขึ้นไปสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงไทยเพื่อรับบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์เพื่อนำไปเป็นส่วนลดนะแพ็กเกจเราไปเที่ยวกันททท.จะเปิดธุรกิจโรงแรมที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมาเสนอขายนะครับเหมือนกับเป็น gift voucher นะหรือบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งโรงแรมจะเสนอราคาห้องพักลด 50% และต้องขายในราคาที่ถูกกว่าออนไลน์นะครับ Online Travel Agent OTA จากนั้นก็จะเปิดให้คนที่สนใจเข้าไปซื้อแพ็กเกจเข้าพักโดยรัฐจะโอนเงิน 40% ของค่าที่พักให้กับโรงแรมโดยหลังจากที่ลูกค้าเช็คเอาท์ออกแล้วนะครับ แล้วก็แพ็กเกจตัวที่ 3 ก็คือเที่ยวปันสุขเพื่อเสนอนะครับให้ความช่วยเหลือสายการบินต้นทุนต่ำรถทัวร์รถเช่าซึ่งจะมีขั้นตอนและวิธีการคล้ายกับแพ็กเกจเราไปเที่ยวกันเป็นโครงการของ Co-Payment ระหว่างนักท่องเที่ยวและรัฐบาลโดยรัฐสนับสนุนเงินสำหรับค่าตั๋วเครื่องบินและค่ารถเช่าในสัดส่วน40%นะครับสำหรับแพ็กเกจเที่ยวปันสุขเบื้องต้นสายการบินต้นทุนต่ำจะนำเสนอขายตั๋วแบบบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์สำหรับเที่ยวบินในประเทศในราคา 2,500 บาทเป็นเที่ยวไปและกลับนะซึ่งรัฐจะจ่ายเงินให้ธุรกิจ 40% หลังจากที่โดยผู้โดยสารเดินทางไปใช้บริการส่วนรถเช่าก็สนับสนุนให้ 40% แต่ไม่เกิน 1,000 บาท ทั้งนี้เงินทั้งหมดจะโอนเข้าไปยังผู้ประกอบการท่องเที่ยวโดยตรงโดยทั้ง 3 แพ็กเกจจะเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติในวันที่ 16 มิถุนายนนี้นะครับเพราะฉะนั้นทั้ง 3 แพ็กเกจถ้าเรามีคุณสมบัติ แพ็กเกจไหนเราก็ใช้สิทธิ์ในแพ็กเกจนั้นนะครับเป็นข้อมูลข่าวสารที่มาอัปเดตให้ทุกท่านแต่มันยังไม่จบนะครับต้องรอลุ้นมติคณะรัฐมนตรีว่าจะอนุมัติตามนี้หรือไม่ในวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ นี่เป็นข่าวสารที่อัปเดตให้ท่านเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเที่ยวปันสุขเพื่อพี่น้องชาวไทยสวัสดีครับ